ของอร่อยต้องกินชิ้น อ๋อเนี่ยแหละของดี
ขอบคุณค่ะ thank you thank you ทุกคน
อืม อันนี้ not baby ละจริงๆ
Not baby.
เออ
I can't. โอ้ยกู
เพราะว่า if บรรลุแล้วไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย
อืมอืมอืม
เออเออ อืม
ใช่
มาไทยตอนนี้คือกิน
But now.
กินกินหมด
From now.
Baby อืม